การวิเคราะห์ข้อ1 1ถึง2 3เนี่ยก็คือประเด็นที่ว่าไม่ต้องห้าม ทั้งรายจ่ายและภาษีซื้อ แต่ประเด็นที่4นะครับ รายจ่ายทั้ง1ถึง3นั้นจะต้องไม่ใช่รายจ่ายส่วนตัว ต้องไม่เป็นรายจ่ายส่วนตัวนะครับ ต้องไม่เป็นรายจ่ายส่วนตัว นะครับ ต้องไม่เป็นรายจ่ายโดยเสน่หา หรือรายจ่ายการกุศล ที่มิใช่ การกุศล สาธารณะ เห็นไหม นะครับ1ถึง3เนี่ยเข้าเงื่อนไขการเป็นรายจ่ายได้ภาษีซื้อใช้ได้ แต่ต้องไม่เข้าข้อ4นะ ข้อ4ก็คือว่าและต้องไม่เป็นรายจ่ายส่วนตัวรายจ่ายโดยเสน่หารายจ่ายการกุศลที่ไม่ใช่การกุศลสาธารณะ นะหรือในกรณีที่ว่าภาษีซื้อใช้ไม่ได้ก็คือว่าต้องไม่ใช่รายจ่ายค่ารับรอง